ตอนที่ ยี่สิบเก้า รนหาที่ตาย ตอนนี้หวังเหวินข่ายยืนเชิดหน้าอยู่ที่หน้าประตูบริษัทหัวซิน เขารู้ว่าวันนี้คือโอกาสที่ดีในการแสดงความสามารถต่อหน้าแม่ของเซียวชูหรัน เขาจะต้องทำให้ดีที่สุดขอเพียงแค่ทำให้เธอพอใจ เมื่อทำให้เธอพอใจได้แล้วจะต้องกังวลไปทำไม ถึงตอนนั้นตัวเขาก็จะได้เซียวชูหรัน สาวสวยผู้เป็นที่เลื่องลือของเมืองจินหลิงมาครอบครอง แค่คิดก็ตื่นเต้นแล้ว ดังนั้นเขาจึงเอ่ยเสียงดังลุงป้าน้าอาทุกคนวางใจได้ อีกเดี๋ยวเจ้าของบริษัทนี้ก็จะเอาเงินมาคืนให้กับทุกคนแล้ว เมื่อทุกคนได้ยินดังนั้นก็ปรบมือโห่ร้องกันอย่างชอบอกชอบใจ มีเพียงเย่เฉินคนเดียวที่มองหน้าหวังเหวินข่ายอย่างเย็นชา ไอ้คนนี้มั่นอกมั่นใจในตัวเองเกินไปแล้วเดี๋ยวจะตายยังไม่รู้ตัวอีก ขณะที่หวังเหวินข่ายกำลังเชิดหน้ารับการเยินยอจากทุกคน ประตูของบริษัทประกันภัยหัวซินก็ถูกเปิดออกจากด้านใน จากนั้นผู้เป็นเจ้านายอย่างโจหัวซิน ก็เดินออกมาพร้อมกับชายวัยกลางคนสวมชุดรูปแบบสมัยราชวงศ์ถัง ถึงแม้ว่าชายวัยกลางคนผู้นั้นจะอายุค่อนข้างมากแล้ว แต่ก็ยังดูน่าเกรงขามเป็นอย่างมากซึ่งคนผู้นั้นก็คือท่านหงห้านั่นเอง ด้านหลังของท่านหงห้ายังมีลูกน้องรูปร่างบึกบึนอีกหลายคนเดินตามมา คนเหล่านี้ล้วนเป็นบอดี้การ์ดประจำตัวของเขาแต่ละคนนั้นฝีมือไม่ธรรมดาเลย ตำแหน่งของท่านหงห้าในเมืองจินหลิงนั้นสูงมาก ดังนั้นถึงแม้คนจำนวนมากจะได้ยินชื่อเสียงของเขามาก่อน แต่ทว่าไม่มีโอกาสได้เจอตัวจริงของเขาเลย รวมถึงหวังเหวินข่ายเองด้วยจึงไม่มีใครรู้ว่าเขาคือใคร ทุกคนรู้จักเพียงแค่โจหัวซินเจ้าของบริษัทประกันภัยหัวซินเท่านั้น ฉับพลันบรรยากาศท่ามกลางกลุ่มคนจึงปะทุขึ้นอีกครั้ง โอ้เหวินข่าย เรียกประธานโจมาได้จริงๆด้วยเขาช่างสุดยอดจริงๆ ใช่ใช่ ครั้งนี้ต้องยกความดีความชอบให้พี่หลัน พวกเรามีความหวังที่จะได้เงินคืนแล้ว พี่หลัน ผู้ชายที่ดีขนาดนี้เป็นตัวเลือกลูกเขยที่ดีแน่นอน เมื่อมาหลันได้รับการเยินยอจากเพื่อนพ้อง ก็เกิดความรู้สึกพึงพอใจอย่างบอกไม่ถูก วันนี้หวังเหวินข่ายช่วยเชิดหน้าชูตาให้กับเธอต่อหน้าเพื่อนพ้องได้มากจริงๆคิดมาถึงตรงนี้เธอก็ยิ้มหน้าบาน พลางหันไปมองหน้าหวังเหวินข่ายด้วยสายตาที่พึงพอใจ ตอนนี้หวังเหวินข่ายเดินออกไปด้านหน้าอย่างได้ใจราวกับตัวเองสูงส่งนักหนา เขาไม่รู้จักโจหัวซินและไม่ได้รู้จักท่านหงห้า ดูเหมือนว่าโจหัวซินจะให้ความเคารพท่านหงห้าเป็นอย่างมาก เขาจึงคิดว่าท่านหงห้าคือเจ้านายของบริษัทประกันภัยหัวซิน ดังนั้นเขาจึงหันไปเอ่ยกับท่านหงห้าอย่างถือดี คุณคือเจ้านายของบริษัทประกันภัยหัวซินใช่ไหม ท่านหงห้าเหมือนจะยิ้มแต่ไม่ยิ้ม ผมไม่ใช่เจ้านาย ผมแค่มาทำงานให้เจ้านาย แต่คุณมีอะไรก็คุยกับผมได้ หวังเหวินข่ายได้ยินดังนั้น ก็หัวเราะพลางเอ่ยดูถูก ก็แค่สุนัขรับใช้สินะ อย่างคุณไม่มีสิทธิ์มาคุยกับผม รีบไสหัวไปแล้วเรียกเจ้านายของคุณมา เย่เฉินส่ายหน้า พลางมองหวังเหวินข่ายอย่างน่าสมเพช ชายที่สวมชุดรูปแบบสมัยราชวงศ์ถังตรงหน้านี้ ท่าทางดูน่าเกรงขาม แถมยังมีลูกน้องเดินตามอีก แค่ดูก็รู้แล้วว่า ไม่ใช่คนที่ควรจะมีเรื่องด้วย สุดท้าย หวังเหวินข่ายกลับทำตัวกลางใส่อีกฝ่าย เห็นได้ชัดว่ากำลังรนหาที่ตาย มาหลันที่ยืนอยู่ด้านข้างก็เอ่ยเสริม เหวินข่ายไม่ต้องเสียเวลากับสุนัขรับใช้แบบนี้หรอก คนข้างๆนั่นต่างหาก คือเจ้านายของบริษัทประกันภัยหัวซิน โจหัวซินได้ยินดังนั้น ก็ตกตะลึงจนอ้าปากหวอ หวังเหวินข่ายและหญิงแก่คนนี้ช่างใจกล้าเสียจริง ถึงขนาดกล้าด่าว่าท่านหงห้าคือสุนัขรับใช้ แถมยังไล่ให้ไปไกลๆอีก สองคนนี้คงสะกดคำว่าตายไม่เป็น ทั้งเมืองจินหลิงนี้มีใครใจกล้าบ้าบิ่น ขนาดที่กล้าด่าทอท่านหงห้าหรือ ถึงจะมีก็ถูกท่านหงห้าจับโยนลงน้ำให้ปลากินไปแล้ว